กลับมาติดตามรายการกันต่อช่วงนี้เดี๋ยวไปคุยกันกับนักวิเคราะห์นะครับผมคุยกับคุณถนอมศักดิ์ สหรัตน์ชัยจากบล.เคที ซีมิโก้อยู่ในสายครับสวัสดีพี่หนอมครับ
สวัสดีครับคุณบอยครับ
หุ้นไทยนี่สดใสอยู่ตลาดเดียวเลยนะครับหลายคนอาจจะอิจฉาเรานะครับวันนี้เราบวกขึ้นมาได้เกือบ
ใช่ครับ
2% เรามองว่าการปรับตัวบวกขึ้นมาในรอบนี้มันมีอะไรน่าสังเกตไหมครับ
ถ้าสังเกตจริงๆเนี่ยจะมีตัวของนักทุนต่างชาตินะครับที่สัปดาห์นี้ซื้อตลอดเกือบทั้งอาทิตย์เลย
เป็นคน drive ตลาดเลย
ประมาณ 4,000 กว่าล้านจากที่ขายเกือบทุกอาทิตย์ที่ผ่านมาเลย
ครับลักษณะการซื้อของต่างชาตินี่จะไม่เหมือนกับผู้ลงทุนในบ้านเราด้วยนะครับเวลาเขาซื้อเขาไล่ซื้อมากเลยนะฮะ
ส่วนใหญ่เวลาเขาซื้อเนี่ยเขาจะซื้อหุ้นก็คือส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่มีสภาพคล่องสูงก็คือ SET 50เป็นหลัก
อืม อืม
อย่างหุ้นไทยวันนี้ขึ้น 1.98% แต่ SET 50ขึ้น 2.7%
อ่าฮะอันนี้ชัดเจน
อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่เห็นชัดเจนว่าการซื้อรอบนี้ก็คือเป็นการซื้อของนักทุนสถาบันต่างชาติ
ครับ ครับ
นะครับแล้วรวมถึงถ้าดูอนุพันธ์เนี่ยมันมีการลองค่อนข้างเยอะพอสมควร
ใช่ครับ
ในสัปดาห์นี้ด้วยนั้นถ้ามองในเรื่องของการทั้งลองทั้งหุ้นลองทั้งตัวของสัญญาเนี่ยโอกาสที่ดัชนีจะเดินหน้าต่อสัปดาห์หน้าเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงสัญญาณหนึ่งที่เห็นก็คือทางเทคนิคที่ทำให้ความเชื่อมั่นของคนกลับมานะครับเพราะว่า
อ่าฮะ
ก่อนจะเบรก 1,300 เนี่ยไม่ค่อยผ่านทุกคนก็จะขายก่อน
อืม
พอวันนี้เบรกก็คือโดยเฉพาะทำไฮของปีเลย
ครับ
ก็เลยทำให้ความเชื่อมั่นเนี่ยน่าจะมีมากขึ้นเพราะนั้นสัปดาห์หน้าตลาดหุ้นไทยน่าจะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าขึ้นย่อขึ้นย่อแต่ว่า upside จะมีทำ
อืม
new high ตลอด
อืม
target เป้าหมายนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1,337 กับ
ครับ
1,350 จุดก็จะเป็นภาพต่อไปที่คนจับตา
อืม ครับ
ตัว driver ก็คืออาทิตย์หน้าบจ.ประกาศงบเยอะมาก
อืม
นะครับจำนวนมหาศาลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะมีปันผลเยอะด้วย
ครับ
หลายบริษัทเท่าที่เราเห็นตอนนี้ถึงแม้กำไรไม่ดีอย่างเช่นบ้านปูเนี่ยแต่ dividend ก็บาทหนึ่ง
ครับบ้านปูเนี่ย อ่า
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้คนส่วนใหญ่ยังมองว่าอย่างน้อยเก็งกำไรในตัวของ dividend yield ระยะสั้นก็ได้
อ่าอ่า
อันนี้ก็เป็นตัว key ที่ทำให้ตัวของตลาดเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะครับส่วนในเชิงของภาพตลาดต่างประเทศมีอะไรน่าสนใจไหมสัปดาห์หน้าจริงๆเนี่ย
ครับ
ที่ผมคิดว่าดีคือไม่ได้มีตัวเลขเศรษฐกิจของจีนเยอะ
อืม
แล้วก็ยุโรปก็ไม่ได้มีอะไรใหม่
อืมอืม
ยุโรปเนี่ยที่น่าสนใจคือไม่ใช่ยุโรปนะครับทั้ง G20 เลยเนี่ยจะมีประชุมรัฐมนตรีคลังกับผู้ว่าธนาคารกลางนะครับที่จีนเซี่ยงไฮ้นะครับวันที่
ครับ
26 ถึงวันที่ 27 ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ช่วยตลาดก็ได้หามาตรการหรือว่าเกี่ยวกับนโยบายดอกเบี้ยลบที่ผ่านมา
ครับ อ่าฮะ
ก็จะเป็นตัวช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนที่จะต้องจับตาและอาจจะเป็นความเสี่ยงก็คือ
ครับ
ประเทศเวเนซุเอลาเนี่ยซึ่งเป็นผู้ส่งออกน้ำมันเนี่ยเขามีครบกำหนดชำระหนี้ต่างประเทศอยู่ตัวหนึ่งประมาณ
ครับ
1,500 ล้าน ซึ่งเขากลัวว่ามันอาจจะผิดนัดชำระหนี้ก็ได้
อืม
อันนี้ก็จะทำให้พวกที่เป็น exporter โดยเฉพาะกลุ่มน้ำมันเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับก็อาจจะลามมาถึงในเรื่องของกลุ่มคนที่ปล่อยกู้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นธนาคารในยุโรป
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงของปลายสัปดาห์ของอาทิตย์หน้านะแบงก์ยุโรปที่กลัวๆนี่อาจจะกลับมาอีกก็ได้ อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ GDP ไตรมาสที่ 4 แต่ว่าเขาจะประกาศเป็นครั้งที่
ครับ
2 บางประเทศก็อย่างในเอเชียอาจจะประกาศ2ครั้ง
ครับ
ในอเมริกาจะประกาศ3ครั้งนะครับซึ่งในตัวเลขของอเมริกาที่คาดการณ์เนี่ยครั้งแรกเขาประกาศ 0.7 นะครับ
อืม
quarter to quarter นะครับจากไตรมาส 3ที่โต2เนี่ยครั้งนี้เขาคาดว่าจะเหลือแค่ 0.5 เพราะฉะนั้นโอกาสที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยมันก็อาจจะมี
ครับ น้อยไปอีก
น้อยลง
อืม
ซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าก็อาจจะเป็นข่าวดีให้กับทางในเอเชียเพราะว่ายิ่งเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย
ครับ
capital ที่มันเคย outflow ไปเนี่ยโอกาสที่มันจะกลับมาหาเราเนี่ยก็มีมากขึ้นโดยเฉพาะถ้าจีนโดยเฉพาะต้นสัปดาห์นี้
อืม
ตัวเลขจีนที่ออกมาส่วนใหญ่กลับมาเป็นดีนะครับไม่ว่าจะเป็น FDI ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อโซเชียลทั้งหลายเนี่ยมันดีขึ้นค่อนข้างจะมากเลย
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้เอเชียของเราเนี่ยมีทิศทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะของไทยนะครับก็เลยมองว่าสัปดาห์หน้า
อ่าฮะ อ่าฮะ
ของเราเป็น sideway up นะครับแถวที่จะมีการ take
อืม
profit กันอาจจะไปมองกันแถวประมาณ 1,330 ถึง 1,350 หุ้น
ครับ
Big Cap ขนาดใหญ่ที่ลงมาแรงส่วนใหญ่ก็จะหนีไม่พ้นก็คือพลังงานแบงก์
อืม
จะเป็น2กลุ่มที่อาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาในบางตัวนะครับ
ครับ ครับ ครับขายหุ้นกลางหุ้นเล็กไปหุ้นใหญ่ตอนนี้ทันไหมครับ
ผมเชื่อว่าการที่เข้ามาของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ foreign ที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาทิตย์2อาทิตย์
อืม
ถามว่าเล่นระยะสั้นก็คงจะได้แต่ถ้าถามว่าคนไทยไม่ค่อยชอบเล่นหุ้นเลยระยะสั้นในหุ้นขนาดใหญ่
เออ
เพราะว่าส่วนใหญ่ขนาดใหญ่ผมเชื่อว่าทุกคนมีอยู่แล้วแต่ติดอยู่
ครับ
นะครับยังขายไม่ได้มากกว่าเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ากลุ่มธนาคารหรือว่ากลุ่มพลังงานเองก็มีการและอีกอย่างการขึ้นทั้งหมดเนี่ยเวลามีข่าวใหม่เข้ามา
ครับ
surprise negative คนพร้อมขายทันทีเหมือนกัน
อืม
ผมก็เลยมองว่าถ้ามีอยู่แล้วสำหรับหุ้นพวกนี้ก็เป็นถือแล้วก็รอจังหวะไปทำ short against port อีกทีมากกว่า
ครับ
คือตอนนี้ตลาดหุ้นเนี่ยแค่ rebound นะครับเรายังไม่ได้บอกว่าหุ้นมันจะเป็นขาขึ้น มันเป็นกรอบขาลงแต่ว่าเรา rebound ในเรื่องของกรอบขาลงใหญ่มากกว่า
อืมอืม
นั่นคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่าที่จะตามมาคือ downward revision ของ earning จะเห็นได้ว่าหลายบริษัทที่ประกาศงบเนี่ยแย่กว่าคาดเช่นบ้านปูเนี่ยก็แย่กว่าคาด นั้น earning เคยประมาณการกันไว้ปีที่แล้วเนี่ย
อืมครับ
จริงๆช่วงปลายปียังอยู่ประมาณ 12-13% ตอนนี้เริ่มมาลงมาเหลือต่ำกว่า 10 แล้ว
ครับ
นั้น earning ที่แย่อาจจะเป็นตัวฉุดทำให้ราคาหุ้นที่เป็น big cap ผมเชื่อว่าก็คงขึ้นได้ไม่ได้มากเท่าไหร่ก็
อืม ครับ
คิดว่าคงมี room สำหรับ short term แต่คนที่เล่น medium to long term หาจังหวะ
ครับ
short เพื่อซื้อรอบเอาเพื่อขายเพื่อรอซื้อคืนรอบใหม่ครับ
อืม อืมต้องไม่ลืมขายรอบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวกลับไปที่เดิม
ครับคือหุ้นปีนี้เป็นลักษณะ เหวี่ยงตลอดเวลา
ครับ
ดังนั้นการเหวี่ยงเนี่ยถ้าเราไม่ขายมันก็เหมือนกับเราก็มองขึ้นมองลงตลอดเวลา
อืมอืม
แล้วเราก็จะบอกว่าโชคเราไม่ค่อยดี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ารอบนี้ก็ยังคงต้อง
นั่นน่ะสิ
concern นิดนึงครับ
โอเคได้ครับขอบพระคุณมากครับคุณถนอมศักดิ์ครับครับผม
ครับสวัสดีครับ